ไม่ลืมความลำบาก ปลูกข้าว หนึ่งร้อย ไร่แจก บ้านเกิดมนต์แคน แก่นคูน ใช้ชีวิตติดดิน แม้เป็นเศรษฐีที่อำนาจเจริญ สำหรับบ่าวเสียงสุดสะแนน มนต์แคน แก่นคูน ล่าสุด ทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่บิ๊กเบิ้ม พร้อมทำพิธีใหญ่โตแบบอีสานโบราณ นิมนต์พระเกจิอาจารย์ หลวงปู่ภูพานมาเจริญพุทธมนต์ มีผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องทีมงานมาร่วมงานคับคั่ง ลูกทุ่งอีสานเสียงสุดสะแนน มนต์แคน แก่นคูน ที่มีผลงานเพลงดังนับไม่ถ้วน ได้ฤกษ์ดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลังงามใหญ่บิ๊ก หรูหราที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเมื่อวันก่อน โดยทำพิธีแบบโบราณ นิมนต์หลวงปู่ภูพานพระเกจิอาจารย์ชื่อดังภาคอีสานมาทำพิธีมงคล จัดขบวนแห่สามรอบแห่เกวียนบรรทุกพลาหาร ผลหมากรากไม้เต็มลำ พร้อมสิ่งมงคลต่างๆเข้าบ้าน มีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง ทีมงานมาร่วมพิธีอย่างอบอุ่นยิ่งใหญ่ โดยมนแคนเผยว่าเป็นวันดีๆวันมงคลชีวิตอีกวันหนึ่ง ก็เกือบสองปีที่ได้วางศิลาฤกษ์ไปจนวันนี้เสร็จ ได้ทำบุญบ้านใหม่แบบโบราณ พิธีเก่าแก่ที่หายไป ผมก็เห็นพร้อมๆกับพี่น้องเหมือนกัน ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามีอะไรบ้าง ที่พ่อแม่เราทำมาแต่โบราณ มีเกวียนผลไม้ ผลาหาร ทั้งฟักทอง ส้มโอ มะละกอ แตงโม แก้วมังกร ขนุน ขนมข้าวต้มเต็มลำเกวียน มีหาบเงินหาบทองหาบข้าวหาบน้ำ ก้อนเงินก้อนทอง ผ้าห่มผ้าแพร หมอนก็มีเยอะ มีผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องมาเป็นสิริมงคลครับ งานนี้มนแคนได้นำเงินทิปหน้าเวทีคอนเสิร์ตที่ได้จากแฟนเพลงในที่ต่างๆ มาถวายหลวงพ่อเพื่อทำบุญก่อสร้างสถานให้กับวัดต่อไป แฟนๆเห็นแล้วต่างร่วมยินดีและตะลึงไปตามๆกัน เพราะบ้านมนแคนหลังใหญ่จริงๆ นอกจากนี้เขายังเคยไปสร้างบ้านให้กับนางสาวพิไลพรสอนกลาง นักเรียนที่เรียนดีและความประพฤติดี แต่มีฐานะยากจนที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเอง ทั้งนี้ในวันมอบบ้านหลังดังกล่าว มีนายนิกรสุขใส นอกจากนี้ยังมอบทุนการศึกษาให้อีกด้วย ทำเอานางสาวพิไลพรตื้นตันใจที่ได้รับสิ่งดีๆจากนักร้องคนดัง สำหรับผลงานเพลงอื่นๆของหนุ่มมนแคนนั้น ยังมีให้แฟนเพลงได้ฟังอีกเรื่อยๆ สามารถติดตามช่องทาง เฟซบุ๊ก ได้จากเพจ มนต์แคน แก่นคูน เราจะได้เห็นภาพกิจกรรมที่หนุ่มมนแคน